คุยเจ๋งนะคะ
อ้าวไม่เข้า
เซฟได้ โอเค เอาล่ะสีเหลืองยังมีโอกาส
สีเหลืองยังมีโอกาสนะครับ
สีเหลืองยังมีโอกาส
ถ้ายิงไม่เข้าแพ้เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ เอายังไงคะซ้ายขวาหน้าหลังเตะ
โอ้โห
โอ้โหมั่นใจด้วยมั่นใจด้วย สุดยอดเลย โอ้ สุดยอดเลย
สีเหลืองเหลือง สีเหลืองต้องยิงให้เข้านะครับสีเหลืองต้องให้เข้า
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันอะไรทั้งนั้นแต่ต้องยิงให้เข้า
สีเหลืองต้องยิงให้เข้า
ไม่ต้องกดดันลูกไม่ต้องกดดันแน่เรียบร้อย
สุดท้ายแล้วอีกหนึ่งคนนะครับ
โอ้โห
ฝั่งละหนึ่งคน
เกมนี้ยืดเยื้อนะคะยืดเยื้อยืดเยื้อเลยเรียกได้ว่ายืดเยื้อ ไม่จบง่ายนะคะชิงที่3เนี่ย กำลังใจมีเยอะนะคะวันนี้ โอ้โห
สีแดงสีแดงสีแดง เอา สีเหลือง
super save เลย super save
สีเหลืองยิงเข้าจะชนะครับ
สีเหลืองนะคะเชื่อมจิตกับประตูนะคะจะไปทางซ้ายหรือทางขวา
จบแล้ว
ดีใจกับนักกีฬาด้วยกันนักกีฬาวิ่งออกนอกสนามไปแล้ว สุดยอดเลยไม่จบง่าย
สรุปแล้วนะครับสีเหลืองได้นะครับแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
เข้าแถวเข้าแถวตรงนี้เลยเข้าแถวตรงนี้
เข้าแถวค่ะนักกีฬาสำหรับคู่ถัดไปนะคะเตรียมตัวไว้รอเลยชิงชนะเลิศ
ที่สองสีฟ้าช่องวิ่งที่สามสีเหลืองช่องวิ่งที่สี่สีเขียว
ดูเดือดนะคะดูเดือดอ้าวนักกีฬาชื่ออะไรครับ
ครับ ราชินิ ชื่อโอทู ยาสา ไดมอนด์
เนี่ย
ไดมอนด์ไดมอนด์
เอาไปแล้ว พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วยกสีเขียวครับ
นักกีฬา
นักกีฬาเข้าที่ ระวัง
รอเวท อ้าว นักกีฬาเข้าที่ ระวัง
เอามาแล้ว สีแดงส่ง สีแดงวิ่งต่อ สีเหลืองวิ่งต่อ สีเขียววิ่งต่อ สีฟ้า เอ้า ชนกันละแหม เอามาเร็ว เร็ว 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 โอ้โห
สีนะคะ